สำหรับเมื่อวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมาบริเวณท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบ กองทัพเรือได้มอบหมายให้เรือหลวงจักรีนฤเบศรประกอบกำลังเป็นหมู่เรือเฉพาะกิจบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลเพื่อรับมือกรณีพายุโซนร้อนปาบึกซึ่งพาดผ่านบริเวณภาคใต้ ไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศบางช่วงบางตอนครับ จากกรณีที่พลเรือเอกลือชัย รุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือได้สั่งการให้มีการจัดกำลังเตรียมความพร้อมให้มีการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจากพายุโซนร้อนปาบึกขั้นสูงสุดโดยเตรียมเรือหลวงอ่างทองพร้อมเรือหลวงมงกุฎราชกุมารรอรับคำสั่งเพื่อนำกำลังไปช่วยเหลือภายใน 24 ชั่วโมงล่าสุดเมื่อวันที่ 4 มกราคมที่ท่าเรือจุกเสม็ดฐานทัพเรือสัตหีบพลเรือเอกนพดลสุภากรผู้บัญชาการกองเรือยุทธการได้เดินทางมาทำการตรวจเยี่ยมกำลังพลและความพร้อมเกี่ยวกับภารกิจดังกล่าวหลังได้รับคำสั่งให้มีการยกระดับการเตรียมความพร้อมขั้นสูงสุดโดยมอบหมายให้เรือหลวงจักรีนฤเบศรเป็นหมู่เรือเฉพาะกิจบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลทั้งนี้ได้มีการจัดเตรียมกำลังจำนวนทั้งสิ้น 900 นายจัดเตรียมความพร้อมโดยการโหลดน้ำมันเรือน้ำมันอากาศยานรวมไปถึงน้ำบริโภคและเสบียงอาหารต่างๆถ้ามีการช่วยเหลือขึ้นมาบนเรือโดยหมู่เรือเฉพาะกิจบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลกองทัพเรือประกอบกำลังด้วยเรือหลวงจักรีนฤเบศรและอากาศยานจำนวน 4 ลำหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือพร้อมเรือยางและชุดปฏิบัติการกู้ชีพและช่วยชีวิตทางน้ำชุดสำรวจและประเมินความเสียหายชุดค้นหาช่วยเหลือผู้ประสบภัยบนบกชุดปฏิบัติการจิตวิทยาและประชาสัมพันธ์และกรมแพทย์ทหารเรือ ทั้งนี้ได้มีการเตรียมความพร้อมและสาธิตวิธีโหลดสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางอากาศและการลำเลียงผู้บาดเจ็บด้วยอากาศยานเพื่อนำส่งโรงพยาบาลสนามภายในเรือที่มีการจัดเตรียมความพร้อมไว้ทุกระดับ ด้านพลเรือเอกนพดลกล่าวว่าขณะนี้กองทัพเรือมีคำสั่งให้เตรียมความพร้อมออกเรือเพื่อปฏิบัติการช่วยเหลือได้ตลอดเวลาตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาของวันนี้หรือปฏิบัติการได้ทันทีหลังศูนย์ปฏิบัติการของกองทัพเรือหรือศูนย์บรรเทาสาธารณภัยของกองทัพเรือมีคำสั่งลงมานอกจากมีการโหลดสัมภาระสิ่งของจำเป็นอุปกรณ์การช่วยเหลือและทีมปฏิบัติการครบถ้วนแล้วเพื่อมุ่งหน้าลงสู่พื้นที่ภาคใต้ในเวลาเดินทางประมาณ 15 ชั่วโมงเพียงแต่ยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะไปในพื้นที่หรือระยะเวลาใดโดยกำลังมีการประเมินสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาและเตรียมความพร้อมไว้อย่างเต็มที่ และนี่คือประเด็นที่น่าสนใจซึ่งพี่น้องทางภาคใต้กำลังประสบกับอุทกภัยจากอิทธิพลพายุโซนร้อนปาบึก ทีมข่าวชวนบ้านฉางได้ติดตามมาให้พี่น้องชาวบ้านฉางได้รับทราบ และพบกับประเด็นที่น่าสนใจในครั้งต่อไปครับ บ